ไม่เดี๋ยว นี่ มันแค่นี้ใช่ไหม มันครบแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ หาผ้ามาปัดฝุ่นนี่
นะครับแล้วก็ทางส่วนของบชก.เองนะครับกรมนส่วนทุกอย่างกองสุรศักดิ์มนตรี ได้ร่วมกันบูรณาการนะครับในแผนการสกัดกั้นการลำเลียงนะครับการนำเข้ายาเสพติดผ่านทางอีสานเหนือตอนบนนะครับเพื่อนำไปสู่ พื้นที่ท่านพลเอกต่อศักดิ์สุวิมลนะครับแล้วก็พันตำรวจเอก พัน กิติรัตน์พันเพชรนะครับ พระท้า
ครับในห่วงนี้นะครับ 2-3 เดือน
พวกนี้มันเป็นยาเก่าอะค่ะที่เขาเก็บไว้อะค่ะก่อนที่จะนำส่ง
กลุ่มว้า
ใช่ค่ะ
แต่รอบนี้จะแปลก
รอบนี้ไม่มีสีเขียว
ปกติตรงนี้จะมีสีเขียวแล้ว
อ๋อหนึ่งอย่างเม็ดสองเม็ดนี้ไม่มีสีเขียว
แต่รอบนี้จะเป็น
พิสูจน์แล้วเป็น
ใช่ค่ะ
ไม่อย่างอื่นปนเลยนะ
ก็จะมีเป็นแยกเป็นห่อย่อยด้วย
เออทีนี้ห่อแพ็กเกจ
แพ็กเกจอันนี้เป็นรายย่อยอะค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้6,000
6,000แพ็คหนึ่ง6,000
แพ็ค6,000ตัวนี้ก็จะแยก
ไม่มากกว่านั้นเลยเขาแพ็คมา6,000แล้ว
อันนี้ก็จะแพ็คเล็กลงมาหน่อยก็จะเป็นแพ็คละ4,000
4,000
ใช่ค่ะ
เส้นทางตามแม่น้ำโขงนะครับซึ่งมุกดาหารเราอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกว่าในระยะ 72 กิโลเมตรและ 3 อำเภอ
เลย อินเสิร์ตหน่อย ว่านาย ครับว่านายน่าจะกลับแล้วมั้งนะครับ ภาพอาจจะว่าครับ
ไปด้วยกันตลอดเลยตกรถไม่เท่าไหร่ให้ตกเครื่อง นำส่งมา
สกัดเหลื่อมเวลากันนะครับแล้วก็สายข่าว อีกส่วนหนึ่งนะครับจนนำมาสู่ของการจับกุมในเคสนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ในห่วง 2-3 เดือนอย่างพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะเราก็มีการสกัดกั้นและจับกุมเป็นเคสรายสำคัญไม่ว่าจะเป็น 200,000 เม็ด
หนองแวงอำเภอนิคมคำสร้อย ก็เป็นการบูรณาการของทางฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ส่วนท้องถิ่นทั้งหมด ขอบคุณมาก
ไม่อยากจะเชื่อว่าไม่มีเขียว
บ่มีเขียว
แกะดูทุกอันนี้ยัง
เมื่อวานก็ไอ้นั้นก็แกะก็ไม่มีเขียว
บ่มีเขียว
อืมแปล
ไม่มี
น่าจะเฮ็ดครบเบิดเลย
กวัดแนะแปลก
อ่ะ
โอเคค่ะใส่เลยเก็บ
มันเศร้ามากแล้วดิครับปกติมันมากเขียวไหมครับ นะ ทุกวันนี้ไม่มากแล้ว
แล้วก็ยัดกับไปโทรศัพท์ นับก่อน